สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราไปเที่ยววัดวีระโชติกันนะ เราจะใช้เส้นทางพนัส แปดริ้ว เนี่ยเดินทางไปเลย เส้นพนัสแปดริ้วก็จะมีแต่บ่อปลาและก็บ่อปลาเนาะเพื่อนๆเขาเลี้ยงปลากันเยอะ เราก็ตรงไปตามป้ายฉะเชิงเทราเลยจ้า แล้วก็เข้าสู่ถนนสุวินทวงศ์ไปมีนบุรีเลยจ้ามือจะมีร้านปูกะเอด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมแวะซื้อของฝากกันล่ะ อร่อยนะเจ้าเนี้ย จะหาว่าไม่บอกของดีเมืองแปดริ้ว แวะฝากแวะซื้อกันได้เด้อ ไม่ได้โฆษณานะ <laughs> ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่อยากบอก สองข้างทางก็ชมวิว ต้นข้าวกันไปทุ่งนากันไปเด้อ และเราก็มาถึงทางเข้าวัดวีระโชติรัต วัดวีระโชติอะไรสักอย่างวีระโชติอะไรก็ช่างเถอะเพื่อน <laughs> ดูวิวข้างทางไปก่อนพูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย ดูทุ่งนาดูบ่อปลากันไป ทางก็จะทุลักทุเลหน่อยเห็นทางวัดเขากำลังซ่อมทางกันอยู่เนาะ เห็นหรือยังอุโบสถอุโบสถสีขาวสวยๆ สวยมากเด่นอยู่กลางทุ่งนาเลยเพื่อนๆ อุโบสถสวยมากนะ มาเที่ยวมาชมมาทำบุญกันได้เด้อ ทุ่งนาที่มันสุกแล้วก็มีเนาะไอ้ที่กำลังปลูกก็มี น้ำเขาดีจังเลย แล้วก็เข้ามาถึงบริเวณวัดแล้วเด้อกว้างขวางใหญ่โตมาก ดูสิ ลานจอดรถก็กว้างมีให้เลือกจอดได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ในวัดนอกวัด มีของกินขายบริการตลอด ข้างในข้างนอก อันนี้ใช่ หลวงปู่ฤาษีลิงดำหรือฤาษีลิงดำใช่ไหมปะ ไม่รู้อะเพื่อนๆเราก็ไม่รู้หรอกฤาษีลิงดำหรือว่าอะไร ก็ไม่ได้เก่งด้านพระมากดูวิวสิ สวยอะท้องฟ้าตัด กับศาลาโบสถ์สีขาว อลังการมากเลย อยากเชิญชวนมาเที่ยวนะเพื่อนๆสวยจริงสวยจัง ดูสิ อันนี้ยังไม่ได้จอดรถนะ ไปจอดก็ถ่ายไม่ไหวเพื่อนมันมันกว้างเนาะ ยังสร้างไม่เสร็จกันก็เยอะอยู่ สวยมาก ดูสิ อันนี้น่าจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ อะไรนะหลวงปู่เทพโลกอุดรเออ ถ้าที่เห็นถ้าที่เห็นป้ายเนอะเพื่อนๆไม่ได้เก่งนะ เห็นป้ายเขาเขียนบอก ดูสิบนเพดานสวย หลวงพ่อก็จะนั่งอยู่ตรงเนี้ยรูปเหมือนของหลวงพ่อนะเพื่อนๆ ในวัดมีร้านกาแฟนั่งชิลๆด้วยนะ อยากทานกาแฟก็มาแวะเลยมีตู้กดอาหารปลาหยอดเหรียญด้วยเพื่อนๆสิบบาทได้ถังหนึ่งเลี้ยงปลาอยู่หน้าโบสถ์เนี่ย อันนี้เป็นทางเข้าโบสถ์นะเพื่อนๆดูสิ อลังการน่ะพื้นสีฟ้าพญานาคทั้งสองข้าง สวยอ่ะ สวยจริง มาเที่ยวเลย พญานาคพ่นน้ำสีแดงสีขาวสองข้าง ข้างขวาสีขาว ข้างซ้ายสีแดง ไม่รู้ความหมายหรอกเนาะ ว่าคืออะไร ทำไมต้องเป็นขาวกับแดง คนละองค์ คนละ คนละเผ่าอะ พญานาคเขาก็มีหลายเผ่าอะเนาะ มาดูสิ อุโบสถ สีขาว สวยมาก อลังการมาก ก่อนเข้าไปเราก็ต้องถอดเกิบก่อนเด้อ อย่าใส่เกิบขึ้นไปได้ เขามีให้ถอด เกิบเฮาก็ดำดำอยากอายเกิบเด้ว่ะ นี่มีท้าวเวส ท้าวเวสสุวรรณ สององค์มีองค์เทพกับ เขาเรียกอะไร องค์ยักษ์กับองค์เทพ เออ เราก็มาบูชา พวงมาลัยธูปเทียน ไหว้องค์เทพ ท้าวเวสสุวรรณเนาะ คุณพ่อบ้านเขาก็ไปนะ เราก็จัดการยืนถ่ายนั่นแหละ ได้มาแล้วสองชุด ไหว้จ้ะเพื่อนๆ ขอพร ท่านให้เฮงๆปังๆซะหน่อย คนละชุดไปเลย แผ่นทองนี่ไม่รู้ว่าเขาให้มาบูชา หรือว่าให้ทำอะไรไม่รู้เราก็เอาไว้ก่อน ไม่มีใครบอกเนาะ เขาให้ก็เอา <laughs> คุณพ่อบ้านเขาก็ผูกผ้าแดงเราก็อยากผูกอยากถ่ายมั่งอะเขาไม่ถ่ายให้อะเพื่อนๆ เราก็ต้องได้ถ่ายให้เขา ได้แผ่นทองมาสองแผ่น แล้วเราก็กลับ เฮ้ยไม่ได้กลับไม่ได้ ผู้ชายเขาก็ต้อง ล้วงไหเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก่อน ได้ตัวไหนก็ดูเอาเด้อเพื่อนๆ ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ไม่ถูกอย่ามาด่ากันเด้อ ห้ามดราม่านะจะบอกให้ ดวงดีก็ถูก ดวงไม่ดีก็ไม่ถูกแล้วเนาะ ของอย่างนี้ใครก็ไม่เห็น อ้าว ได้แล้วก็ไป มาดูอุโบสถข้างในมันดูสิ ระยิบระยับ แพรวพราว อันนี้เขาลอดใต้ฐานพระพุทธชินราชจำลองนะเพื่อน เราไม่ได้ลอดหรอก เราเข้ามาถ่ายเฉยๆ หลวงพ่อก็มาเจิม รอยเจิมหน้าผากให้ตรงเนี้ย คนเขาคิวกันเยอะเลย เขาคิวเยอะ เราไม่เข้าเรา ต้องไปต่อ เรามาถ่ายอุโบสถให้เพื่อนๆชมภายในเนาะ กว้างขวางนะเพื่อนๆ ใหญ่มากนี่ พุทธชินราชจำลอง สวยไหม สวยเนาะ คุณพ่อบ้านเขาก็ทำบุญช่วยสร้างศาสนสถานไป หยอด หนึ่ง หยอดสอง ไปเรื่อยๆ ตรงนี้มีช้างอยู่สามเชือกนะเพื่อนๆ ใครจะให้อาหารช้างหรืออะไร และแล้วเราก็ไปที่อีกจุดหนึ่ง คุณผู้ชายเขาไม่พลาดอยู่แล้วจุดนี้ เจ้าแม่ตะเคียนทอง อะไรนะเจ้าแม่สบายเงินสบายทอง สามองค์เราจำไม่ได้หรอกชื่ออะไรบ้าง เนี่ยเราจะมาถ่ายให้ดูรูปเหมือน มาดูนะตาดีได้ตาร้ายเสีย เนี่ยรูปเหมือนแกะสลัก เนี่ยสวยนะเขาแกะสวยมากเลย องค์องค์สวยมากทั้งสามองค์เลย แกะสวยเป็นไม้ตะเคียน สวยมาก แต่เราอยู่นานไม่ได้มันมันเป็นแบบ กลิ่นธูปมันอวนเนาะ ดูทุกคนเห็นเลขอะไร ส่วนเราเห็นแต่ไม้ไม้แล้วก็ไม้เด้อ เนี่ยบ่เห็นอย่างเลย จินตนาการเอาเด้อ ได้ก็บอกกันแน่ และก็มาถึงอีกจุดหนึ่งที่เราจอดรถจอดรถไว้ตรงนี้แหละ ไหว้ พ่อปู่ศรีสุทโธ อันนี้คือองค์พ่อปู่ศรีสุทโธเนาะ แล้วก็แม่ย่าปทุมมาจะอยู่ซ้ายมือ เนี่ยอยู่ซ้ายมือ แล้วก็ไหว้ไปหนึ่งกบ ไหว้หลวง ไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธไม่มีโอกาสไปคำชะโนดหรอกเนาะ ก่อนกลับก็มาแวะ ซื้อกาแฟ ร้านในวัดไปสัก จิบหนึ่ง เนี่ยมันคนละแก้วแก้วละสามสิบบาทเพื่อน แต่ว่า เราจืดเรากินหวานก็ไม่รู้อะเนาะ กลับค่ะ เราก็จะไปต่ออีกวัดหนึ่งเด้อ บึงทุ่งนาไป แถวนี้จะเป็น เขตอำเภอบางน้ำเปรี้ยวเนาะ คลิปนี้เราก็จบแค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆ แล้วไปต่อวัดหน้าเด้อ